ออกกำลังกายลดเบาหวานได้จริงหรือ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถจัดการกับโรคเบาหวานได้และคุมเบาหวานได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองยังทำให้มวลกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมีพละกำลังที่ดีขึ้นและไม่ดื้อต่ออินซูลิน แต่ต้องมีความสม่ำเสมอ นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ เพราะฉะนั้นหลายคนนะคะ ที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่แล้วเริ่มมีปัญหาก็คือเป็นเบาหวานเนี่ยคุณลองออกกำลังกายดู การออกกำลังกายเนี่ยนอกจากเราจะใช้น้ำตาลที่มันลอยอยู่ในกระแสเลือดเราเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดพลังงานแล้ว นี่คือหัวใจสำคัญนะ ในเลือดเราเนี่ยมีน้ำตาลเยอะ เราออกกำลังกายไอ้พลังงานที่เราใช้ไป มันก็จะไปดึงน้ำตาลออกจากเลือด มาแปรเปลี่ยนเป็นไปเป็นพลังงาน โดยที่น้ำตาลเหล่านี้ไม่ข้นไม่หนืด เพราะเราออกกำลังกาย อันดับสองก็คือ จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อที่มันอ่อนล้าหรือมันมีกรดแลคติกฝังอยู่เนี่ย ถ้าเราทำซ้ำๆกล้ามเนื้อนั้นก็จะรู้สึกว่ามันขจัดสารพิษได้ด้วยตัวเอง ถ้าเราออกกำลังกายแล้วเราหลับพักผ่อนได้เพียงพอ เพราะฉะนั้นวันนี้คนไข้ที่เป็นโรคเบาหวาน คุณแค่ออกกำลังกาย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเจ็ดวัน คุณออกสักสี่วัน อาจารย์ก็ดีขึ้น และลดการดื้อต่ออินซูลินด้วย นอกจากลดการดื้อต่ออินซูลินแล้ว จะทำให้ ใช้น้ำตาลน่ะให้ร่างกายเราเนี่ยใช้น้ำตาลที่มันลอยล่องอยู่ตามเส้นเลือดเราเนี่ยให้มันเจือจางลง ลดปัจจัยเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตลดปัจจัยเสี่ยงการทำให้ไตเสื่อม ลดปัจจัยเสี่ยงทำให้ตาที่มันผ้ามัวดีขึ้น ลดปัจจัยเสี่ยงที่มีแผลแล้วหายยากและมีอาการชา เพราะฉะนั้นวันนี้หัวใจสำคัญที่ยิ่งใหญ่ก็คือการออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างไร ถึงมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน